ท่านนะครับ ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิครับสวัสดีพี่น้องชาวโพกลางทุกท่านนะครับให้ความเชื่อมั่นไว้วางใจพรรคประชาชนครับสวัสดีคุณพี่ครับณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าเทคนะครับพรรคประชาชนมากราบขอคะแนนเสียงครับ ครับพี่น้องชาวโพกลางสวัสดีไรเดอร์ครับสวัสดีรถมอเตอร์ไซค์ครับสวัสดีทุกท่านนะครับหัวหน้าเทคณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิครับสวัสดีพี่น้องชาวโพกลางทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านครับพรรคประชาชนสวัสดีรถมอเตอร์ไซค์ครับสวัสดีทุกท่านครับณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิครับหัวหน้าเทคนะครับหัวหน้าเทคสวัสดีครับน้องๆครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับพรรคประชาชนขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณครับ ตุ๊กๆทำเวลาเลย
แต่ว่าเราไม่ได้ไปหนองไผ่ล้อมใช่ไหม
ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับชุมชนหนองสโหนนะครับหนองสโหนสวัสดีครับฉัตรเบอร์เจ็ดนะครับ
อ่ากำลัง อันนี้ยังเป็นโซนหนองปืออยู่ แต่ว่าเราหนองสนกำลังจะเข้าไปในเขตเทศบาลนคร
วันนี้พาพรรค พาหัวหน้าพรรคประชาชนมาด้วยครับณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิครับณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับ
เราจะจะออกไปประตูชัยนรงค์เหมือนเดิม
สวัสดีพี่น้องในชุมชนทุกท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีมอเตอร์ไซค์พ่วงครับสวัสดีรถฮอนด้านะครับสวัสดีทุกท่านครับพรรคประชาชนครับพรรคประชาชนนะครับ
ไป น่าจะออกไปทางจีระน่ะ สายจีระ ประตูชัยนรงค์ประตูผีอะแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปเส้นจีระน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ก่อนเราจะไปเส้นจีระใช่ไหม โอเคใช่เราจะไปเส้นจีระใครอยู่ถนนจีระนะคะก็ออกมือมาทักทายบ๊ายบายให้กำลังใจกันได้นะคะ ถนนจีระนะคะคูเมืองนะคะรอบนอก
สวัสดีครับครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านครับหัวหน้าเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิครับและผมฉัตรเบอร์เจ็ดครับมากราบขอคะแนนเสียงพี่น้องในชุมชนสวัสดีคุณพี่ครับ
เรากำลังจะ ไปประตูผีนะคะแต่ว่าเราจะเลี้ยวซ้ายผ่านถนนจีระ
สวัสดีมอเตอร์ไซค์ทุกท่านนะครับสวัสดีร้านป้าอ้วนอาหารตามสั่งครับ ป้าทำ
อ๋อจีระหนองไผ่ล้อมใช่ไหม
ไปด้วยนะสวัสดีไรเดอร์ทุกท่านครับ
โอเคจีระหนองไผ่ล้อมรอบไอ้ตรง
พี่น้องครับให้ความเชื่อมั่นไว้วางใจพรรคประชาชนเอาไปใช้งานหัวหน้าเท้งนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ไอ้บุงใช่ไหม อ๋อผ่านหน้าโรงพยาบาลค่ายนะคะ เราจะไปจีระแล้วก็ผ่านหน้าโรงพยาบาลค่ายไปเส้นหนองไผ่ล้อมนะคะ
วันนี้พาหัวหน้าเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสวัสดีครับ หัวหน้าเท้งนะครับมาขอคะแนนพี่น้องชาวโคราชทุกท่านสวัสดีมอเตอร์ไซค์ครับสวัสดีรถกระบะสวัสดีทุกท่านนะครับพรรคประชาชนครับวันนี้มากราบขอคะแนนเสียงพี่น้องทุกท่านนะครับ ไปช่วยกันเลือกไปช่วยกันกาพรรคประชาชนครับพี่น้องครับณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิครับหัวหน้าเท้งนะครับหัวหน้าพรรคประชาชนมากราบขอคะแนนเสียงพี่น้องชาวโคราชทุกท่านครับ
ใครอยู่เส้นจีระออกมาทักทายได้นะคะ
สวัสดีรถมอเตอร์ไซค์ครับ
แต่เราอาจจะไม่ได้ชะลอนะคะเพราะว่าเราต้องทำเวลา
สวัสดี โตโยต้าคอสนะครับสวัสดีครับ
เราจะอ่านไปผ่านไปเฉยๆนะคะเพื่อ
สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีร้านก๋วยเตี๋ยวครับณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับหัวหน้าพรรคประชาชนครับมากราบขอคะแนนเสียงพี่น้องชาวโคราชทุกท่าน
เพื่อไปทักทาย ตอนนี้เรากำลังผ่านโรงแรมปัญจดารานะคะปัญจดารา
สวัสดีครับขอบพระคุณทุกกำลังใจครับ
ออกไปเส้นนี้เหรอโอ้โห
สวัสดีรถมอเตอร์ไซค์ทุกท่านนะครับ
โคตรทุลักทุเลเลยเส้นนี้
สวัสดีครับณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิครับและฉัตรเบอร์เจ็ดนะครับ
เออเราไปเส้นนี้ละ เราไม่ได้ไปจีระ เรามาเส้นตรงเลียบ
อ้าวท่านที่ดูไลฟ์อยู่นะครับผมจะบอกว่าเราพาหัวหน้าเรามาถนนดาวอังคารครับถนนดาวอังคารถนนโลกพระจันทร์แห่ง
เส้นทางรถไฟตรง ตลาดนัด ถนนดาวอังคาร ถนนนี้สุดยอดมากกี่สิบปีก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลง
เมืองโคราชนะครับ เส้นนี้เนี่ยอภิปรายในสภากันไปหลายครั้งมากนะครับแล้วผมตามหลักฐานเอกสารอยู่นะครับเดี๋ยวรอดูว่าจะได้ซ่อมได้ปรับปรุงโดยหน่วยงานใดนะครับตรงนี้
ตั้งแต่เล็กจนโต
พี่น้องโจทย์จันกันสนั่นเมืองนะครับถนนโลกพระจันทร์ดาวอังคารแห่งเมืองโคราชนะครับ
เล็กจนโต ไม่เคยดีเลยเส้นนี้นะคะ
ถ้าขับขี่จักรยานผ่านตรงนี้เนี่ยนะครับโอ้โหอย่าให้เศษครับสวัสดีพี่น้องชาวโคราชครับ
สี่สิบห้าสิบปีก็ไม่เคยเปลี่ยนนะเส้นนี้
หัวหน้าเท้งนะครับณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิครับหัวหน้าเท้งนะครับและผมฉัดเบอร์เจ็ดครับ
มาทางบุ่งไหมครับ ตอนได้ไปบุ่งไหมได้ไปทางบุ่งไหม
หัวหน้าเท้งเบอร์สี่สิบหกฉัดเบอร์เจ็ดนะครับหัวหน้าเท้งบัตรสีชมพูเบอร์สี่สิบหกนะครับ
อ๋อไปทางบุ่งผ่านเทศบาลหนองไผ่ล้อมลงต้มนะคะ
ฉัดเบอร์เจ็ดบัตรสีเขียวครับกราบสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านนะครับพี่น้องชาวโคราชครับสวัสดี
ผ่านลงต้มแล้วก็ ผ่านไปเทศบาลหนองไผ่ล้อมนะคะแล้วก็เข้าไปที่หนองไผ่ล้อมนะคะผ่านตลาดหนองไผ่ล้อมด้วยใช่ไหม
ท่านผู้โดยสารนะครับที่เตรียมเดินทางสถานีรถไฟจีระนะครับ
อ๋อไม่ได้ผ่านตลาดหนองไผ่ล้อมนะคะแต่ว่าเราจะผ่านเทศบาลหนองไผ่ล้อมนะคะ
ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับ ครับพี่น้องที่อยู่สองข้างทางถนนจีระนะครับ
ไปหน้า โรงพยาบาลค่ายถูกไหม
พี่น้องครับพรรคประชาชนครับวันนี้พาหัวหน้าเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิครับ
อ่าเราจะไปหน้าโรงพยาบาลค่ายนะคะ เส้นหน้าโรงพยาบาลค่าย
มา พบพบปะพี่น้องชาวโคราชมาขอคะแนนทุกท่านนะครับไปช่วยกันเลือก
เราจะผ่านโรงต้มนะคะโรงต้ม
ไปช่วยกันกาพรรคประชาชนครับ
แล้วแล้ว แล้วก็ผ่านเทศบาลหนองไผ่ล้อมแล้วก็ออกไปหน้าโรงพยาบาลค่ายนะคะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับหัวหน้าเท้งมาชวนทุกท่านไปเลือกตั้งไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะครับ
ไม่ได้ไปถึงบุ่งนะคะไม่ได้ ไปไปไปถึงตรง
อาทิตย์หน้าแปดกุมภาครับณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิครับ
ไปกินบุ่งนิดนึงก็คือไปหน้าโรงพยาบาลที่หน้า
ณัฐพงษ์บัตรสีชมพูเบอร์สี่สิบหกฉัดเบิดบัตรสีเขียวเบอร์เจ็ดนะครับพี่น้องครับเอาพรรคประชาชนไปใช้งานไปเป็นรัฐบาลครับให้ความเชื่อมั่นไว้วางใจพรรคประชาชนสวัสดีครับหัวหน้าเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับ
เทศบาลหนองไผ่ล้อม แล้วก็เลี้ยวขวาผ่าน โรงพยาบาลค่ายนะคะเลี้ยวขวาผ่านโรงพยาบาลค่าย ยอดถนนเส้นนี้
มากราบขอคะแนนเสียงพี่น้องชาวโคราชครับ
ตอนนี้เรากำลังผ่านโรงต้มนะคะแล้วก็ไปหน้าเทศบาลหนองไผ่ล้อมและเราจะเลี้ยวขวาไปที่โรงพยาบาลผ่านโรงพยาบาลค่ายนะคะ
นี้หัวหน้าเท้งอยู่บนรถคันนี้นะครับมาขอคะแนนเสียงมาขอการสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชครับ ออกไปเลือกตั้งกันอาทิตย์หน้าแล้วนะครับอนาคตเราอนาคตลูกหลานเราอนาคตโคราชจะเป็นแบบไหนอยู่ที่ปลายปากกาของท่านออกไปส่งเสียงดังๆเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองนี้ด้วยกันสร้างอนาคตสร้างโอกาสดีๆให้กับลูกหลานเรากันครับสร้างโอกาสสร้างบ้านเมืองที่ดีพรรคประชาชนหัวหน้าเท้งเชื่อว่าบ้านเมืองดีกว่านี้ได้นะครับส่งต่อบ้านเมืองดีๆให้กับลูกหลานเราส่งต่อบ้านเมืองที่มีโอกาสที่มีความหวังให้กับลูกหลานเรากันครับและบนรถคันนี้มีหัวหน้าเท้งมาขอคะแนนเสียง
ขอบคุณนะคะ โอ้ไปเลือกที่เซ็นทรัลใช่ไหมคะ โอ้ ขอบคุณ อ่าขอบคุณค่ะ
จากพี่น้องชาวโคราชนะครับหัวหน้าเท้งมาเชิญชวนทุกคนไปเลือกตั้งกันครับถ่ายรูปได้
อ่านี่ กำลังจะไปเลือกตั้งล่วงหน้าที่เซ็นทรัลนะคะพี่เขากำลังจะไป
ครับ ไปเลือกตั้งขอบคุณพี่ๆนะครับสำหรับกำลังใจนะครับพวกผมจะตั้งใจทำงานเพื่อตอบแทนทุกคนนะครับขอบคุณพี่เจ็ดห้าสี่ศูนย์
สุดยอดมากเลยนะคะ
แปดห้าเจ็ดศูนย์นะครับสำหรับกำลังใจวันนี้หัวหน้าเท้งมาชวนทุกคนเป็นวันนี้ครับพี่ครับไปเลือกตั้งกันนะไปสร้างอนาคตให้ลูกหลานเรากันครับไปเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองสร้างบ้านเมืองที่ก้าวหน้าที่มีความหวังให้กับลูกหลานเรากันครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับหัวหน้าเท้งมาชวนเลือกตั้งเบอร์เบอร์เจ็ดนะพี่นะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับหัวหน้าเท้งมาเชิญชวนทุกคนไปเลือกตั้งกันครับสวัสดีครับพี่ครับไปเลือกตั้งกันนะครับสร้างอนาคตให้กับตัวเราเองและลูกหลานเรากันครับสร้างบ้านเมืองขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณกำลังใจให้กับหัวหน้าเท้งให้กับพรรคประชาชนให้กับฉัตรเบอร์เจ็ดที่อยู่บนรถคันนี้นะครับวันนี้หัวหน้าเท้งอยู่บนรถคันนี้มาเชิญชวนทุกคนไปเลือกตั้งกันครับพี่ครับไปเลือกตั้งกันนะครับวันนี้ทุกคนนะครับหัวหน้าเท้งมาเชิญชวนทุกคนไปเลือกตั้งกันครับขอบคุณทุกกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับขอบคุณรถสัญจรไปมาด้วยขอบคุณทุกการโบกไม้โบกมือนะครับสวัสดีทุกท่านที่พักกันอยู่ในหอพักที่รปภไปเลือกตั้งกันนะไปเลือกตั้งกันไปเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองด้วยกันขอบคุณพี่ครับขอบคุณครับขอบคุณกำลังใจที่มีให้กับหัวหน้าเท้งให้กับพวกเราพรรคประชาชนนะครับวันนี้หัวหน้าเท้งมาขอคะแนนเสียงจากพี่น้องชาวโคราชนะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะผ่านเทศบาลหนองไผ่ล้อมนะคะ
กาพรรคประชาชนทั้งสองใบ
เรากำลังจะผ่านเทศบาลหนองไผ่ล้อม
อยู่เขตไหนก็ตาม กาพรรคประชาชนทั้งสองใบ
เราผ่านโรงต้มเรียบร้อยแล้วนะคะผ่านโรงต้มแล้วแล้วเราก็
ส่งต่อบ้านเมืองที่มีความหวังที่มีโอกาสให้กับลูกหลานเรากันครับ
กำลังจะผ่านเทศบาลหนองไผ่ล้อมนะคะ
วันนี้หัวหน้าเท้งหัวพรรคประชาชนมาเชิญชวนทุกคนไปเลือกตั้งกันนะครับ เราเชื่อว่าบ้านเมืองดีกว่านี้ได้นะครับสร้างบ้านเมืองที่มีความหวังให้กับลูกหลานเรากันสร้างบ้านเมืองที่มีอนาคต
ยี่สิบนาที
สร้างอนาคตใหม่ๆให้กับลูกหลานเรากันครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับหัวหน้าเท้งมาขอคะแนนเสียงนะขอบคุณนะครับพี่ครับหัวหน้าเท้งมาขออ้ายน่ารักขอบคุณครับเก้าศูนย์หกเจ็ดขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับหัวหน้าเท้งวันนี้มาขอคะแนนเสียงจากชาวโคราชนะครับส่งหัวหน้าเท้งไปเป็นนายกส่งพรรคประชาชนไปบริหารประเทศส่งผู้แทนจากพรรคประชาชนมาทำงานดูแลสุขทุกข์ของพี่น้องประชาชนในโคราชกันครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับหัวหน้าเท้งมาขอคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนนะครับออกไปเลือกตั้งกันเยอะๆนะครับอาทิตย์หน้าแล้วอนาคตลูกหลานเราเป็นแบบไหนอยู่ในมือทุกคนนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชครับสวัสดีนะครับหัวหน้าเท้งมาชวนทุกคนไปเลือกตั้งกันนะแม่ๆไปสร้างอนาคตเพื่อลูกหลานเรากันนะครับ
เราอาจจะต้องไปไวหน่อยนะคะ อาจจะแบบ ไม่ได้ชะลอเพื่อทักทายนะคะ เพราะว่าตอนนี้เลทเลทไปสิบนาทีแล้วนะคะ ความจริงหัวหน้าเทงจะต้องออกเดินทางไปบุรีรัมย์แล้วนะคะ
สวัสดี
ตอนนี้เรายังอยู่กันที่หนองไผ่ล้อมอยู่เลยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับ ครับสวัสดีครับหัวหน้าเท้งมาเชิญชวนทุกคนไปเลือกตั้งกันนะครับสวัสดี
เพราะฉะนั้นก็ต้องทำเวลานะคะต้องทำเวลาแล้ว เพราะเดี๋ยวจะไม่ทันที่บุรีรัมย์บุรีรัมย์ก็มีโปรแกรม
พี่น้องที่อยู่ในเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อมนะครับ
ไม่อยากให้พี่น้องที่บุรีรัมย์ต้องรอนะคะ
สวัสดีพี่น้องที่สัญจรไปมาหัวหน้าเท้งเชิญชวนทุกคนไปเลือกตั้งกันครับอาทิตย์หน้าแล้วอนาคตบ้านเมืองเป็นแบบไหนลูกหลานเราจะได้บ้านเมืองแบบไหนอยู่ในมือทุกคนนะครับสวัสดีนะครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ที่ขับสองแถวเบอร์แปดขอบคุณพี่ที่ขับรถบรรทุกนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่างยิ่งสวัสดีพี่น้องที่สัญจรไปมาที่สี่แยกนี้นะครับหัวหน้าเท้งครับหัวหน้าเท้ง
เพราะจะมี มี การที่บุรีรัมย์ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปช้านะคะแล้วก็ คนที่รอที่นั่นก็จะ รอนานนะคะตอนนี้ เรากำลังจะผ่านโรงพยาบาลค่าย เรากำลังจะผ่านโรงพยาบาลค่ายนะคะ
หัวอ้อยขอบคุณทุกคนครับหัวหน้าเท้งมาชวนทุกคนไปเลือกตั้งสร้างการเปลี่ยนแปลงไปด้วยกันอย่าเพิ่งท้อนะพี่น้องนะ
ออกโรงพยาบาลค่ายแล้วเราก็
หัวหน้าเท้งมาเชิญชวนทุกคนไปเลือกตั้งกันครับขอบคุณทุกกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับขอบคุณครับขอบคุณหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้านะครับขอบคุณพี่
จะไปเส้นห้าแยกหัวรถไฟแล้วก็จะเข้าลีโอต่อนะคะแล้วหัวหน้าเทงก็ จะไปต่อที่บุรีรัมย์เลยนะคะตอนนี้
ผู้ทุกคนในเกเรนะครับชื่อดีนะเกเรโอเคสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชเขตหนึ่งนะครับ และเขตโคราชทุกเขตนะครับออกไปเลือกตั้งกันเยอะๆนะครับหัวหน้าเท้งมาเชิญชวนทุกคนไปเลือกตั้งกันไปสร้างการเปลี่ยนแปลงสร้างบ้านเมืองที่มีความหวังสร้างอนาคตให้กับลูกหลานเราขอบคุณนะครับพี่ครับวันนี้หัวหน้าเท้งมาเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องไปเลือกตั้งกันครับอาทิตย์หน้าแล้วบ้านเมืองเป็นแบบไหนลูกหลานเราจะได้เติบโตมาในประเทศแบบไหนไปละกาเพื่อลูกๆเรากันนะพี่ๆนะส่งหัวหน้าเท้งไปทำงาน ขอบคุณครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับบนรถคันนี้มีหัวหน้าเท้งนะครับหัวหน้าเท้งมาชวนทุกคนไปเลือกตั้งหัวหน้าเท้งยืนยันว่าบ้านเมืองดีกว่านี้ได้นะครับหัวหน้าเท้งพร้อมทำงานเพื่อตอบแทนพี่น้องชาวโคราชคนไทยทุกคนนะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเรายืนยันว่าบ้านเมืองดีกว่านี้ได้นะครับเราพร้อมเป็นพรรคที่โอบรับความหลากหลายเราพร้อมเป็นพรรคที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงขอบคุณนะครับพี่ครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณกำลังใจนะครับออกไปสร้างอนาคตให้กับลูกๆเรากันครับไปสร้างความหวังสร้างบ้านเมืองสร้างโคราชที่ดีกว่านี้กันครับ
ขอบคุณค่ะ
ออกไปกาเพื่อการเปลี่ยนแปลงออกไปกาเพื่ออนาคตออกไปกาเพื่อลูกๆเรากันขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเลือกตั้งไม่ได้ก็บอกพ่อแม่ไปเลือกกันนะครับเลือกตั้งไม่ได้ก็บอกพ่อแม่ไปเลือกกันวันนี้หัวหน้าเท้งอยู่บนรถคันนี้นะครับหัวหน้าเท้งอยู่บนรถคันนี้มาเชิญชวนทุกคนไปเลือกตั้งกันครับพี่ๆครับขอบคุณพี่ร้านไอศกรีมนะครับขอบคุณนะครับหัวหน้าเท้งชวนทุกคนไปเลือกตั้งกันนะครับหัวหน้าเท้งมาชวนทุกคนไปเลือกตั้งกันขอบคุณทุกกำลังใจจากขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับวันนี้หัวหน้าเท้งเต็มอิ่มแน่นอนนะครับได้กำลังใจจากพี่น้องชาวโคราชไปจุกๆนะครับ
นะ
สวัสดีครับพี่ครับไปเลือกตั้งกันนะครับฝากพรรคประชาชนนะครับหัวหน้าเท้งมาเชิญชวนทุกคนไปเลือกตั้งกันครับพี่น้องที่อยู่ด้านหลังด้วยนะขอบคุณนะครับขอบคุณนะไปเลือกตั้งกันเยอะๆนะครับเอาหัวหน้าหันไปด้านหลังหน่อยเขาโบกไม้โบกมือให้ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับวันนี้หัวหน้าเท้งมาเชิญชวนทุกคนไปเลือกตั้งขอบคุณนะครับไอ้คันเดิมมันเนี่ยเหมือนคนเดิมเลยนะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับพี่หนึ่งสี่หกสามนะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเจ็ดหนึ่งหนึ่งหกนะครับสวัสดีพี่ตำรวจด้วยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจจากพี่น้องชาวโคราชนะครับพรรคประชาชนไม่มีอะไรตอบแทนนอกจากจะตั้งใจทำงานอย่างหนักอย่างเต็มที่สวัสดีครับพ่อครับสวัสดีทุกคนที่อยู่ในคลินิกนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณแปดห้าแปดนะครับขอบคุณพี่น้องในคลินิกบ้าน หมาบ้านแมวนะครับออกไปเลือกตั้งกันหัวหน้าเท้งมาเชิญชวนทุกคนไปเลือกตั้งนะครับขอบคุณหกสองแปดศูนย์ครับหัวหน้าเท้งจะทำงานแทนพวกเราอย่างหนักนะครับ หัวหน้าเท้งยืนยันว่าบ้านเมืองดีกว่านี้ได้ขอบคุณนะครับคุณแม่ครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่สัญจรไปมานะครับนี่คือเสียงจากพรรคประชาชนและบนรถคันนี้มีหัวหน้าเท้งมาขอการสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเปิดเปิดกล้องหน้าให้เปิดกล้องหน้าให้ดู อ่า อ๋อติดรถไฟ ตอนนี้เราอยู่กัน ห้าแยกหัวรถไฟนะคะแล้วเราก็จะไปที่ลีโอซอต่อ
พี่น้องๆที่สัญจรอยู่ด้านหลังครับ โอ้โหหัวหน้าทำไมหัวโอ้โหโอ้โห หันขวาเจอซ้ายแล้วแบบตกใจ โอ้โห ป้ายเยอะมาก สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชและที่กำลังติดสัญจรไปมานะครับเสียงจากพรรคประชาชนเสียงจากพรรคประชาชนครับเชิญชวนทุกคนไปเลือกตั้งบนรถคันนี้วันนี้มีหัวหน้าเท้งนะครับวันนี้หัวหน้าเท้ง มาขอคะแนนเสียงจากพี่น้องชาวโคราชนะครับหัวหน้าเท้งมาขอคะแนนเสียงจากพี่น้องชาวโคราชพี่ๆไปเลือกตั้งกันนะครับเชิญชวนไปเลือกตั้งสร้างอนาคตให้กับลูกหลานเรากันครับสร้างอนาคตให้กับบ้านเมืองนี้สร้างอนาคตให้กับคนโคราชนะครับพรรคประชาชนยืนยันว่าบ้านเมืองดีกว่านี้ได้
ลงถ่ายได้นะเนี่ย เราอยู่กันที่ห้าแยกหัวรถไฟนะคะตอนนี้
ลูกหลานเราเติบโตมาในประเทศที่ดีกว่านี้ได้นะครับส่งหัวหน้าเท้งไปเป็นนายกส่งพรรคประชาชนไปบริหารประเทศส่งผู้แทนจากพรรคประชาชนทั้งสิบหกเขตทำหน้าที่ดูแลสุขทุกข์ของพี่น้องชาวโคราชกันครับ
เราเอ่อรถไฟกำลังมาเราต้องจอดชะลอแล้ว
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่สัญจรรถไฟไปมาหัวหน้าเท้งเชิญชวนไปเลือกตั้งกันนะครับหัวหน้าเท้งอยู่บนรถคันนี้มาเชิญชวนทุกคนไปเลือกตั้งกันครับ
โอเค
หัวหน้าเท้งพรรคประชาชนพร้อมทำงานเพื่อตอบแทนทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณหกสองแปดศูนย์นะ
ไปได้ไปต่อ ไปต่อค่ะไปต่อ
ขอบคุณพี่ๆไรเดอร์ที่สัญจรไปมานะครับ
ตอนนี้เรากำลังผ่านห้าแยกหัวรถไฟแล้วเราจะไปที่ลีโอซอนะคะ
วันนี้หัวหน้าเท้ง มาชวนทุกคนไปเลือกตั้ง หัวหน้าเท้งอยู่บนรถคันนี้เชิญชวนทุกคนไปเลือกตั้งกันนะครับขอบคุณทุกกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชนะออกไปสร้างการเปลี่ยนแปลงสร้างอนาคตเพื่อลูกหลานเรากันครับหัวหน้าเท้งยืนยันว่าบ้านเมืองดีกว่านี้ได้ประเทศดีกว่านี้ได้นะครับสวัสดีขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้หัวหน้าเท้งและพรรคประชาชนขอบคุณนะครับพี่แก๊ปครับพวกเราไม่มีอะไรตอบแทนนอกจากจะตั้งใจทำงาน
ไป
ให้คุ้มค่าภาษีพี่น้องอ้ายขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณกำลังใจที่มีให้กับอันนี้ต้องเป็นอะไรเนี่ยอาเท้งเหรอหรือลุงเท้งนะ
เฮ้ยปล่อยลูกเลย
พี่เท้งโอเคพี่เท้งขอบคุณครับขอบคุณพี่หกเก้าศูนย์สองนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ วันนี้หัวหน้าเท้งมาเป็น นายก พร้อมทำหน้าที่ ผู้แทนพร้อมทำหน้าที่นายกของทุกคนนะครับวันนี้หัวหน้าเท้งมาขอคะแนนเสียงขอการสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชครับ วันนี้หัวหน้าเท้งสวัสดีครับพี่ครับฝากหัวหน้าเท้งฝากพรรคประชาชนกับพ่อสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีนะครับขอบคุณกำลังใจที่มีให้หัวหน้าเท้งให้กับผักสุภัทรวณิชนะครับ
ตอนนี้เรากำลังเลี้ยวขวาไปลีโอซอนะคะเราจะส่ง
พี่ๆครับไปเลือกตั้งกันนะครับ
หัวหน้าไปต่อที่บุรีรัมย์นะคะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ
เตรียมนะคะเตรียมตัวตอนนี้ก็
จากพรรคประชาชนหัวหน้าเท้งอยู่บนรถคันนี้มาเชิญชวนทุกคนไปเลือกตั้งกันครับหัวหน้าเท้งอยู่บนรถคันนี้มาเชิญชวนทุกคนไปเลือกตั้งกันครับออกไปส่งเสียงดังๆอาทิตย์หน้าแล้วอนาคตลูกหลานเราเป็นแบบไหนอนาคตประเทศเป็นแบบไหนอนาคตโคราชจะเป็นแบบไหนอยู่ในมือทุกคนนะครับออกไปเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองด้วยกันออกไปเปลี่ยนโคราชด้วยกันอาทิตย์หน้ากาเพื่อเปลี่ยนกาพรรคประชาชนสองใบบ้านเมืองดีกว่านี้แน่นอนนะครับขอบคุณกำลังใจที่มีให้กับหัวหน้าเท้งและพวกเราพรรคประชาชนครับวันนี้หัวหน้าเท้งขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชนะครับสำหรับกำลังใจที่มีให้กับพวกเราสวัสดีนะครับสวัสดีหัวหน้าหวยสอนนะครับหัวหน้าเท้งมาขอคะแนนเสียงนะครับวันนี้หัวหน้าเท้งมาขอคะแนนเสียงจากพี่น้องชาวโคราชนะครับสวัสดีครับโอเคขอบคุณพี่น้องชาวโคราชทุกท่านนะครับไปเลือกตั้งกันเยอะๆไปสร้างอนาคตเพื่อลูกหลานเราด้วยกันครับ
เลทแล้วนะคะตอนนี้
แก๊งที่แก๊งที่ชิมมือหัวหน้าคราวที่แล้วอะค่ะ อ่ะ ตัวเนี้ยมันมีหนึ่งตัวมันมีหนึ่งคนที่กินมือหัวหน้าไป
มาแล้ว เอฟ ซี โอ้ยมันกลับตั้งแต่เมื่อไหร่
โอเคเดี๋ยวก่อนที่เราจะลากันไป
โอ้โห มี เอฟ ซี มาต้อนรับอย่างดี
ไอตัวนั้นน่ะได้เจอเป็นชิมมือ
กัดมืออีกแล้ว
ชิมมือครั้งที่สอง ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงแรมดีโอซอเตรียมจะส่งหัวหน้ากลับบ้านแล้วค่ะ กลับไปไม่ใช่กลับบ้าน กลับบุรีรัมย์
กลับ
เกียมไปเจอบุรีรัมย์กันต่อนะคะ
กินไปทั้งแขนเลยคราวนี้กินไปทั้งแขนเลย
ได้แล้วหัวหน้า หัวหน้าก็อดทนมาก หัวหน้าก็อดทน
ชิมครั้งที่แล้วอร่อยเลยครั้งนี้เลยขออีกสักหน่อยนะคะ
เกือบจะได้เป็นผู้สมัครเขตวังสูงกันนะ
เหรอ อ๋อ
แต่น้องเขาแบบไม่ว่างนะคะเขาแบบ
มาเลยครับลงมาเลยครับ เชิญเลยครับ
ติดงาน
อ๋อ
บอกเดี๋ยวคราวหน้าครับพี่คราวหน้า
ครั้งที่แล้วอร่อย ครั้งนี้เลยขอ
ดูดูโอ้ตายแล้ว
เอ้ยดูน้อง
ขอชิมที่จัดด้วยค่ะ
เอ้ย
คนนี้อร่อยกว่า
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง ตัวเนี้ยปูซานอ่าตัวเนี้ยเป่าเป่า ตัวนี้ปอเปเล่เปเล่ล่ะเราเรียบร้อยกว่าเขาเลย ตัวนี้ชื่อเป่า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  เป่าเป่า
<laughs>
หนูกลัวน้องตัวใหญ่
ปูซานเปเล่ โอ้
โอเค เดี๋ยวหัวหน้าจะได้เดินทางต่อแล้วนะคะ ไปที่บุรีรัมย์ต่อแล้ว อือฮึ
หัวหน้าชอบหมาแน่เลยมันเป็นคนรักสัตว์คนรักสัตว์มันใจดี อยากได้ผ้าพันคอให้น้องแมว
วุ่นวายสตอรี่
อ่ามันมีผ้าพันคอส้มแต่ว่ามันไม่ใช่ของน้องแมวเองอ่าอันนี้น่าจะซื้อใน Shopee ได้นะ ดูค่อนข้างใหญ่
<laughs> อ้าวขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้ว
กลับบ้านงาม
โอ้โห ดูดูดู
หัวหน้าพาแยก
อาจะมาอีกแล้ว สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอจบไลฟ์ไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะส่งหัวหน้ากลับไปที่บุรีรัมย์นะคะสำหรับแอดมินถ้าหากมีความเคลื่อนไหวหรือมีแกนนำลงมานะคะ